สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม วันนี้วันหยุดน้องเล็กเนาะครับผม <laughs> น้องได้เที่ยวป่าอีกแล้วครับผมวันนี้ครับผม น้องเล็กได้เที่ยวป่าอีกแล้วเนาะครับผมพอดีพวกควานไลฟ์สด สัญญาณไม่มีเลยเนาะแม่ๆครับผมไม่มีสัญญาณเลยเนาะพวกควานเลยมาถ่ายวิดีโอลงคลิปให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผม วันหยุดน้องเล็กครับผม <laughs> พาน้องได้ทานเนาะครับผมวันนี้อยู่เย็นมากเลยครับผมวันนี้ เมื่อกี้ก็ลงน้ำครับผมไลฟ์สดก็สัญญาณไม่มีเลยเนาะครับผม วันก็ถ่ายไม่แม่ได้ดูเนาะครับผม วันพักผ่อนน้องเล็กครับผม พอดีพ่อควานก็ไปตัดหญ้าให้เจ้าบัวบานเพิ่งเสร็จเนาะครับผมเมื่อกี้เอาอาหารอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เลยมา ดูแลน้องเล็กต่อเลยเนาะครับผม น้องเล็กจะอยู่แต่ในป่าครับผมวันหยุด <laughs> มีแต่ป่าเลยครับผมมีแต่ป่าเลยเนาะครับผม มีแต่ป่าเลยครับผมวันหยุดน้องเล็ก <laughs> อยู่ในป่าครับผมมีความสุขมากน้องเล็กครับผม เป็นช้างเชือกเดียวเนาะครับผม ที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านช้างเนาะครับผม เพราะว่าที่บ้านพ่อควานก็มีน้องเล็กเชือกเดียวเนาะครับผมหมู่บ้านของพ่อควานเนาะครับผม นี่พ่อควานก็ถ่ายฮะบรรยากาศให้ ทุกท่านได้ชมเนาะครับผม วิถีชีวิตของน้องเล็กเนาะครับผม <laughs> มากพ่อควานจะไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายเท่าไหร่เนาะครับผมวันนี้มีโอกาส <laughs> ว่างก็เลยไปปั่นหญ้าเสร็จก็ <laughs> มาพา น้องเล็กมาครับผมเอาอาหารให้เจ้าบัวบานเสร็จก็เลยมา พาน้องเล็กได้เดินเที่ยวครับผม <laughs> หาทานหญ้าครับผมช่วงเย็นๆเนาะครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยเด้อครับผม ฝากเมตตากดติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยนะครับผม ฝากเมตตาน้องสักเชือกด้วยเนาะครับผมสองเชือกเนาะครับผมกับเจ้าบัวบานเนาะครับผมน้องเล็กกับเจ้าบัวบานเนาะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม <laughs> เล็กครับ ไม่ใช่ใกล้มืดหรอบลูก <laughs> กินแบบอร่อยอร่อยเลยน้องเล็ก อันนี้ฟอกโคลนเรียบร้อยแล้วครับผม ฟอกโคลนเรียบร้อยเตรียมเข้าบ้านแล้วครับผม ไม่รู้ขากลับจะลงน้ำอีกหรือเปล่าเนาะครับผม น้องเล็กนี่ถ้าได้เล่นน้ำนี่จะเล่นเตลิดเนาะ ถอยมานาง พอแล้ว กลับบ้านได้แล้วมั้งมืดแล้ว ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะครับโอ้โห ติดพ่ออย่างเดียวเลยเนาะเนาะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถอยเร็วถอยเร็ว ฝั่งนู้นไม่มีอะไรแล้วมาเร็วมาเร็วถอย น้องเล็ก ถอยเร็วถอยเร็วมามา มามา มาเร็ว เล็ก เล็กมืดแล้วเข้าบ้าน น้องเล็กจะไปฝั่งนู้นไม่ได้ไม่มีหญ้าลูก น้องเล็ก ถอยมาเร็วมาเร็ว ถอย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  ถอยเลย น้องเล็กมามามา มามา มากี่ มีแต่โคลนด้วยนั่นมามา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อาหารเยอะเลือกวันนี้ <laughs> อิ่มครับผมวันนี้ ตั้งแต่เช้าแล้วอิ่ม มาเร็วมาเร็ว มืดแล้วเดี๋ยวพ่อจะเข้านอนแล้ว หกโมงกว่าแล้ว ปกติน้องจะทานหมดครับผมพวกนี้ ใบไม้พวกนี้น้องทานได้หมดเลยเนาะครับผม แต่วันนี้น้องจะอิ่มนิดนึง พ่อควานเอามาแต่เช้าเนาะครับผมเพิ่งมารับน้องกลับ วันนี้มีโอกาสได้มาถ่ายให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผม ปกติพ่อควานจะไม่ค่อยได้ถ่ายลงคลิปเท่าไหร่เนาะครับผม <laughs> กิจวัตรประจำน้องเล็กคือตอนเย็นก็ต้องพามาทุกวันครับผมวันไหนพ่อควานไลฟ์กลางวันก็ พาเจ้าบัวบานกลับไปที่พักครับผม ก็ต้องมาเอาน้องเล็กมาทุกวันครับผมเนาะพาน้องเล็กมาเล่นน้ำทุกวันช่วงเย็นครับผม เล่นเสร็จก็จะพาน้องไปไลฟ์ช่วงประมาณหกโมงอีกเนาะไลฟ์สดครับผม ไหนก็ฝากเมตตาน้องด้วยเนาะครับผมน้องเล็กตาพิการเนาะครับผม ฝากแม่ๆทุกท่านฝากเมตตาน้องด้วยนะครับผม นี่พ่อควาน จะไลฟ์ให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผมจะถ่ายคลิปลงให้แม่ๆได้ดู เรื่อยๆเนาะครับผม <laughs> ถ้ามีโอกาสเนาะครับผมถ้ามีโอกาสพ่อควานก็จะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม <laughs> ความเป็นอยู่ของน้องเล็กเนาะครับผม บั้นปลายชีวิตน้องแล้วครับผม ฟันก็ไม่ค่อยดีครับผมเคี้ยวช้า <laughs> น้ำลายไหลยืด ตอนนี้เวลาตอนนี้ก็หกโมงเกือบครึ่งแล้วครับผม วันนี้ถึงบ้านน่าจะทุ่มครับผมน่าจะหนึ่งทุ่มเนาะครับผม เกือบทุ่มไม่ถึงก็น่าจะเกือบเลยครับผม <laughs> เพราะเดินจากนี้ไปอีกประมาณครึ่งกิโลเนาะครับผม พ่อควานต้องขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม เข้ามาให้กำลังใจน้องเล็กกับเจ้าบัวบานเนาะครับผม ควานต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เมตตาน้องเนาะครับผม บางทีพ่อควานก็ คุยไม่ค่อยเก่งเนาะครับผม <laughs> ไป เรื่อยๆเนาะแม่ๆครับผมมีท่านผู้ชมก็โอเควันไหนไม่มีก็ไม่เป็นไรเนาะครับผม <laughs> ควานจะถ่ายบรรยากาศให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผม วันนี้เที่ยวป่าวันนี้ รู้ว่าจะพากลับบ้านนี่โอ้โหกินใหญ่เลยน้องเล็ก พ่อบอกว่าจะไปไอจะพากลับบ้านนี่โอ้โห กินใหญ่เลย กินไม่หยุดปากเลยทีนี้ เอาเร่งเร็ว เดี๋ยวมองไม่เห็นทางอีกขากลับ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับฝากด้วยนะครับผมฝากทุกท่านด้วยเนาะครับผมฝากแม่แม่พ่อพ่อ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับฝากกดติดตามให้พ่อควานด้วยเนาะครับผม เพราะว่าช่องพ่อควานคนติดตามยังน้อยอยู่เนาะครับผม เพราะว่าพ่อควานก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงคลิปเท่าไหร่เนาะครับผมบางที อยู่คนเดียวเนาะครับผม ขี่คอช้างบ้างลงมาถ่ายบ้างเนาะครับผม <laughs> มีโอกาสวันนี้มีโอกาสก็เลยมาถ่ายครับผมโอ้โหน้องเล็กได้ยินเสียงวัว น้องเล็กถอย ถอย ถอยเลย ถอยเลยไปกินก่อนเร็วจะได้กลับแล้ว ยินเสียงวัวกลัววัวครับผมวิ่งมาหาพ่ออย่างเดียวเลยน้องเล็กนี่ กินเร็วนู่นนู่นนู่นยานู่น เร็วจะได้กลับแล้วลูก เร็ว เร็ว ถ้ากลัวอะไรนี่จะไปหา ควานอย่างเดียวเลยน้องเล็ก <laughs> จะวิ่งมาอาศัยควานอย่างเดียวเลย <laughs> บัวบัวลูก <laughs> วัว <laughs> ตื่นวัววิ่งมาหาพ่อเฉยเลยน้องเล็ก โอ้โหเป่งเลยครับผมวันนี้ท้องเป่ง อิ่มแบบ น้องเล็กวันนี้ วันนี้ปล่อยโอกาสให้เขาเต็มที่เลยครับวันหยุดของเขาครับผม <laughs> ปล่อยโอกาสน้องเล็กได้ทานเต็มที่เลยครับผม น่าจะประมาณหกโมงครึ่งครับผมเดี๋ยวจะพาน้องกลับเนาะครับผมต้องเดินทางกลับอีกประมาณครึ่งกิโลเนาะครับผม หมู่บ้านพ่อควานก็อยู่นู้นครับผม อยู่ในป่าฝั่งนู้นครับผมมองไม่เห็นครับผมไกลมากเนาะครึ่งกิโลก็ถือว่าไกลมาก <laughs> ว่าลกครับผม มีแต่ต้นไม้บังเนาะมองไม่ค่อยเห็นครับผม ไงพ่อควานต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านเลยเนาะครับผมขอบพระคุณแม่ๆ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม ยังไงก็ฝากให้มีตาน้องไปเรื่อยๆเนาะครับผม <laughs> วันนี้ก็ได้มาถ่ายบรรยากาศให้แม่ๆได้ดูเนาะครับผมไลฟ์สดไม่ได้ครับผมเมื่อกี้สัญญาณไม่ค่อยดีเนาะครับผม ขากลับเดี๋ยวพ่อควานจะลองไลฟ์ดูอีกรอบหนึ่งเนาะครับผม ไม่รู้จะไลฟ์ได้หรือเปล่าเนาะครับผม คลิปนี้พ่อควานก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะครับผมขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กเนาะครับผม ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความเจริญเลยนะครับผมอย่าเจ็บอย่าจนเนาะครับผมคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับขอให้ท่านร่ำๆรวยๆเลยเนาะครับผมบารมีสัตว์ใหญ่ครอบครัวเอ้ยคุ้มครองครอบครัวแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ